เก้าเก้า Central Mega Festival.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mikzfury แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ และวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Escape the Farm Obby นั่นเองนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาหนีออกไปจากฟาร์มกันนั่นเองนะครับทุกคนก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหมือนว่าเราจะอยู่ในโรงนานะทุกคนก็ ตัวเกมจะเป็นยังไงเราไปรีบ เอ้ย เราไปเล่นกันเลยดีกว่า โอ้พวกนายเหมือนว่าตอนเนี้ยเจ้าของฟาร์มเขากำลังโกรธอยู่ที่พวกเราอ่ะ บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเขา รีบหนีไปเร็ว <laughs> แกหนีฉันไม่พ้นหรอก <laughs> เออ เออ เราทำไงดีอ่ะ รีบปีนขึ้นไปข้างบนเร็ว ได้เลยตึ๊ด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 โอเคทุกคนเหมือนว่า ตรงนี้เหมือนว่าจะเป็นแบบที่จิ้มฟางเหรอ ก็เป็นของที่อยู่ในมือของ เจ้าของที่นี่เนาะ โอเคเราไปกันดีกว่า และเหมือนว่าด่านนี้จะเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรอะถังนมเนาะ ก็นมนี่หกเกลื่อนกลาดไปหมดเลยอะโอเคเราไปกันต่อดีกว่านะทุกคน ตรงนี้เหมือนว่าจะเป็น เออ อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้นะ ก็โดดลงไปกันดีกว่า วู้ อ้าว แล้วทำไมฉันเกิดมาตรงนี้แล้วฉันล้มเนี่ย โอเค เหมือนว่าตรงนี้นะจะเป็นที่เก็บเมล็ดข้าวนะ นายต้องอย่าตกลงไปข้างล่างล่ะ ถ้าตกลงไปนี่นายจะคันไปตลอดชีวิต โอ้โห ถ้าตกลงไปนี่คือคัน คันแน่ๆ โอเค ทุกคนตรงนี้เหมือนว่าจะเป็นท่ออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย โอ้โห มันเหมือนขนมหมาที่เป็นแท่งเลยนะเนี่ย มันก็เหมือนจริงๆนะ เอา อะชึบ เรียบร้อยอะชึบชึบโอเค ขึ้นไปข้างบนนะทุกคนก็เหมือนว่าตรงนี้จะเป็น เอ่อ ขนมหมาแท่งเล็กๆ <laughs> โอเค แล้วก็เดินไปนะทุกคน เราอย่าตกไปนั่นขาด ถ้าตกไปนี่คือคันตายแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ อะไรอ่ะ เมื่อกี้ตก ตกได้ไง งง โอเค ทุกคนก็เหมือนว่าเมื่อกี้เราเห็นเพื่อนไปทางนี้กันเนาะ ก็ไปกันเลย วู้ฮู้ อะไรกันล่ะเนี่ย พวกเรามาเกิดกัน <laughs> ในกองฟางเหรอ โอเค ก็ตรงนี้มันว่าจะเป็นคอกหมูนะทุกคน อุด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 สวัสดี พวกเราคือหมู พวกเราจะพานายออกไปจากที่นี่ และพอนายออกไปจากที่นี่ได้ นายมาช่วยพวกเราด้วยนะ ได้เลย เดี๋ยวฉันจะมาช่วยพวกนายนะ ถ้าฉันออกไปจากที่นี่ได้นะ ขอบใจมากเลยนะ ก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันน่ะจะช่วยพวกนายแล้วก็เอาพวกนายไปทำหมูกระทะ ใช่ โอเคนะทุกคน ตรงนี้เหมือนว่าจะเป็นแปลงผักเหรอ โห แล้วดูสิ ใครที่โดนแครอทนี่คือต้องตายหมดเลยนะ ตรงนี้เหมือนว่าเราจะต้องกระโดดไปตรงแง่งๆนะทุกคนที่มันที่มันแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะที่มันเบี้ยวๆอ่ะ โอเค เราไปกันต่อนะทุกคน ตรงนี้เหมือนว่าจะเป็นอะไรอ่ะ นี่นะเหรอ นี่ก็คือเค้กเลยล่ะ ฮะ ไว้ นายดูยังไงเนี่ย นี่มันกระหล่ำนะ เอาเหรอ <laughs> เอาตาย กระหล่ำนี้สามารถฆ่าคนได้ด้วยนะทุกคน เราต้องอย่าโดนมันเป็นอันขาด จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค ตรงนี้ ตรงนี้นะ เหมือนว่าจะเป็นข้อไก่ยักษ์ นายต้องอย่าโดนไข่มันเป็นอันขาด เพราะว่าไข่มันอะเป็นไข่พิษ โอ้ my god ทุกคน ถ้าเราโดนไข่ของมัน เราจะตายแน่นอน และที่เหยียบนี้ ไม่ใช่ไข่เหรอ เออ งงนะเนี่ย โอเคทุกคน ก็บอกว่าตรงนี้นะ เป็นอะไรเนี่ย คืออะไรเหรอ อุ้ย โอ้โห อ้าว โอ้ อ้าว อะไร มันคืออะไร เดี๋ยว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 เออเหมือนว่าด่านนี้จะเป็นแบบกองกองข้าวที่ เหมือนว่าด่านนี้นะทุกคนจะเป็นกองฟางที่แบบกลิ้งมาจากข้างบนนะ ถ้าเราโดนปุ๊บเราจะโดนทับแล้วก็ตายเลย เราต้องตั้งสตินะทุกคน สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆ โอเค เรารอดแล้วนะทุกคน เหมือนว่าข้างบนนี้จะเป็นอะไรกันนะเนี่ย เป็นอะไรที่สูงมากๆเลยนะเนี่ย ตรงนี้นะเหรอ ตรงนี้ก็คือเขาวงกตข้าวโพด แล้วไหนข้าวโพดฉันยังไม่เห็นข้าวโพดสักฝักเลยนะเนี่ย เราซูมออกก็ไม่ได้ด้วยนะทุกคน โอ้ไม่ เรื่องเขาวงกตนี่ฉันไม่ถนัดเลยนะเนี่ย แล้วกัน อ้าว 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 มาทางเดิมเฉย เออไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ ตืดตืดโอ้ย ใช่จริงๆด้วย ยูฮู เหมือนว่าตอนเนี้ยพวกเราจะมาอยู่ในบ่อกบนะ และตอนเนี้ยเหมือนว่าพวกกบกำลังหิวอยู่ด้วย อบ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 พวกเราหิวแมลงวัน เอาแมลงวันมาให้พวกเรากินซะ ไม่ก็เอาเนื้อมนุษย์มาให้พวกเรากิน เอ๊ะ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 โอ้ไม่นะ อุ๊ยชืบถ้าฉันหนีออกจากที่นี่แหละอ้าวถ้าฉันหนีออกจากที่นี่แหละอ้าวฮะ ลงน้ำได้เหรอ ฮะ <laughs> ถ้าฉันหนีออกจากที่นี่ได้นะ ฉันจะเอาพวกแกไปต้มยำกบ โอเค เหมือนว่าตรงนี้ โอ้ my god เหมือนว่าตรงเนี้ย พวกวัวกำลังกินหญ้าที่แบบเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสีอยู่ ดูนั่นสิ
โอ้หญ้าที่นี่อร่อยซะเหลือเกิน ฉันไม่เคยกินหญ้าที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อน
ใช่แล้วหญ้าที่นี่กินแล้วทำให้พวกเราร่างกายเติบโตแข็งแรง
โอ้โห เหมือนว่าตอนนี้พวกวัวกำลังแบบ กินสารกัมมันตภาพรังสีเข้าไปในร่างกายของตัวเองนะ ก็ถ้าเรา ทำให้มันโกรธมันอาจจะแบบ เหยียบเราแบนเลยก็ได้นะ โอเค เรามาตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ จึ๊บ มันว่าตรงนี้จะเป็นอะไรกันนะเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะพวกแกหนีฉันไม่พ้นหรอก ตรงนี้มันทางตันแล้ว เออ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  นายรีบไปข้างบนนั้นเร็ว อ๋อ ข้างบนนี่เหรอ โอเค ชึบชึบ มัน มันขึ้น ขึ้นตรงนี้เหรอ อะจึ๊บ อ้าว ขึ้นหมูได้ด้วย อ้าว โอเค ทุกคนก็ขึ้นมาได้แล้วเนาะ ตรงนี้เหมือนว่าจะเป็นอะไรกันเนี่ย เป็นกิ่งไม้เหรอ ทำไมกิ่งไม้มันใหญ่ขนาดนี้ มันใหญ่กว่าตัวของแกอีกนะไว้ ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ จึ๊บ อุ๊ย เกือบตก โอเค ทุกคนเซฟเลย
เฮ้ย นี่มันมนุษย์นี่นา เฮ้ย พวกเราต่อยกันดีกว่าไหม
อย่าต่อยฉันเลยนะ ฉันมาดี เอา นะ ฉันมาดี เอา อะไรกันล่ะเนี่ย เมื่อกี้เราตกเหรอ พวกเราน่าจะตกแบบลื่นผึ้ง ผึ้งน่าจะลื่นเนาะ แล้วเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นรังผึ้งนะทุกคน เราต้องขึ้นไปในรังผึ้งเหรอ โอเค เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สวัสดี ฉันชื่อนางพญาของที่นี่ ระวังด้วยล่ะ น้ำผึ้งที่เรืองแสง คือน้ำผึ้งที่ติดพิษ แต่ถ้าน้ำผึ้งที่อยู่ในรวงผึ้ง นายสามารถกินได้นะ
โอเค เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นรวงผึ้งที่แบบ อะไรกันเลยนะ ทำไมรวงผึ้งมันเป็นแท่งแบบนี้ โอเค ทุกคนเขาบอกว่า เฮ้ย โอ้ นี่มันรวงผึ้งนี่ เขาบอกว่ากินได้ใช่ไหม อร่อยจริงๆนะเนี่ยทุกคน หวานด้วย แล้วตรงนี้เขาบอกว่าห้ามโดนน้ำผึ้งที่แบบเรืองแสงนะ โอเค อะชึบ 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 ชึบ โอเค แล้วก็ไปกันเลย ตรงนี้คืออะไรกันล่ะเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้นายรีบขี่รถแทรกเตอร์กลับบ้านของเรา โอเค รถแทรกเตอร์เหรอ ฉันขี่แทรกเตอร์ไม่เป็นนะดิ ก็ค่อยๆไปก็แล้วกันเนาะฉันขี่ไม่เป็น จื๊บ โอ้โหนี่คือขี่ไม่เป็นเหรอเนี่ย ใช่ฉันขี่ไม่เป็น <laughs> โอเคทุกคนแล้วก็ไอ้ชืบเกือบตกนะทุกคนถ้าเราตกลงไปเราอาจจะตายก็เป็นได้แล้วตรงนี้มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยรถก็อืดซะเหลือเกิน อะชึบโอเคก็มาได้แล้วด้วยทุกคนผมว่าเราจะต้องไปตรงนู้นนะทุกคนเหมือนเป็นกระท่อมอะไรบางอย่าง จะถึงแล้วนะครับทุกคนเย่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  อะชึบ อะชึบอะชึบ เย่เดี๋ยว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 รถพลิกคว่ำ โอ้โหเกือบตายมันเกือบพาเราตกแมปแล้วนะเนี่ย แล้วมันว่าตรงนี้จะเป็นด่านที่ให้เราจะ ให้เราปีนหน้าผาเนี่ยเนาะ โอเคก็ปีนขึ้นไปเลยดีกว่านะ อาชึบ อาชึบโอเค เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นจุดชนะเหรอ ยินดีด้วยนะตอนนี้นายผ่านแล้วเย้ทุกคนเราผ่านแล้วนะเราก็กลับบ้านกันดีกว่าเราจะอยู่ต่อทำไมล่ะเดี๋ยว เจ้าของฟาร์มเขาก็ตามมาหรอกเรากลับกันดีกว่าทุกคน